เอ่ออยากจะถามเกี่ยวกับกิจกรรมสหกรณ์บริการชุมชนตำบลอุ่มเม่านะครับ ที่ได้ดำเนินกิจกรรมในเรื่องหลักการสหกรณ์ข้อที่ เจ็ด ก็คือเอื้ออาทรต่อชุมชนสหกรณ์บริการชุมชนอุ่มเม่าเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับสหกรณ์ของเราก็ได้ดำเนินกิจกรรมตามหลักการสหกรณ์ข้อที่เจ็ดนะครับที่เราดำเนินการมาก็จะมีการ มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนนะครับการ ส่งเสริมทางด้าน ศิลปะประเพณีทางด้านดนตรีโปงลางนะครับทางวัฒนธรรมภูไทยอุ่มเม่านะครับแล้วก็มีการ ส่งเสริม ทางด้าน การทำอาชีพโดยเฉพาะพวกเกษตรอินทรีย์ นะครับแล้วเราก็ นอกจากนั้นก็ยังมีการดูแล นะครับสมาชิกที่เป็นผู้สูงอายุนะครับในการส่งเสริมให้ท่านเหล่านี้มีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับในชีวิตนะครับที่เราได้ดำเนินกิจกรรมผ่านมาแล้วก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
และทราบข่าวว่า สหกรณ์ได้ดำเนินกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ สหกรณ์พี่เลี้ยงเนี่ยสหกรณ์พี่เลี้ยงเนี่ยมันที่ทำกับโรงกิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยหมายถึงอะไรและทำอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ขออยากเรียนเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการดำเนินการ ของสหกรณ์นะคะนอกจากว่าเราจะบริการทางด้านชุมชนในตำบลอุ่มเม่าแล้วนะคะ ก็เราก็จะดำเนินการต่อในขยายวงกว้างออกไป อีกจุดหนึ่งนะคะที่ สำคัญก็คือ เราทำโครงการ เป็นสหกรณ์พี่เลี้ยงของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สี่โรงเรียนในจังหวัดนครพนม โดยร่วมกับกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนมนะในการที่มาดูแล ให้ความช่วยเหลือ นะคะเป็นพี่เลี้ยงการดำเนินการกิจการสหกรณ์ในโรงเรียนลำดับแรกนะคะก็จะเป็นการมอบทุนการศึกษาในเบื้องต้น และต่อไปก็จะมีกิจกรรมอยู่ตลอดปีนะคะอย่างเช่นมาจัดกลุ่มให้ความรู้ นะคะในด้านการจัดการสหกรณ์ซึ่งทางด้านโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนก็มีอยู่แล้วในจุดนี้แต่ว่าทางสหกรณ์เราก็จะเข้ามาส่งเสริมเป็นพี่เลี้ยงและนอกจากนั้นก็จะมีการมอบอุปกรณ์ต่างๆที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนั้นขาดแคลนนะคะเข้ามาสนับสนุนนะคะในด้าน การจัดการศึกษาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสหกรณ์นะก็ขอเรียนเบื้องต้นเท่านี้ค่ะ
และ ทางโรงเรียนนะครับที่จะมีการเตรียมความพร้อมรับเสด็จนะครับในด้านของกิจกรรมสหกรณ์เนี่ยโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างไรครับกับ
ก็ดำเนินตามโครงการของสมเด็จพระเทพนะครับ คือโรงเรียนก็จัดกิจกรรมตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณสหกรณ์บริการชุมชนตำบลอุ่มเม่านครพนมนะครับ ที่ท่านได้มาเป็นพี่เลี้ยงได้ช่วยงานในในบางส่วนนะครับนะครับ แล้วก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนด้วยนะครับ อีกทั้งก็ท่านก็ได้ประสานงานกับทางสหกรณ์จังหวัดนครพนมนะครับว่าให้มาดำเนินการช่วยเหลือนะครับ ซึ่งปกติแล้วนี่ทางทางสหกรณ์ทางจังหวัดนครพนมก็ดำเนินการจัดโครงการสหกรณ์คือการช่วยเหลือมาตลอดทุกทุกทุกปีอยู่แล้วนะครับนะครับ คือเป็นพี่เลี้ยงช่วยกันนะครับ ในการจัดกิจกรรมตัวนี้นะครับ คือกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ครับ
ครับ
อ่ามีทั้งสามท่านเนี่ยมีอะไรจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะในส่วนหนึ่งนะคะที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะก็ การสหกรณ์นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็ควรจะปลูกฝังให้ตั้งแต่เด็กๆนะคะได้รู้การสหกรณ์ที่ถูกต้องว่าการสหกรณ์นั้นจริงๆแล้วเราดำเนินการโดยไม่หวังผลกำไรนะคะในตรงนี้อยากจะให้เน้นมากๆให้ให้รู้ตั้งแต่เด็กนะเพื่อที่จะได้ขยายผลสู่สังคมต่อไปให้เข้าใจหลักการสหกรณ์ที่แท้จริงและอีกจุดหนึ่งก็คือการที่เรามีเครือข่ายมีการช่วยเหลือจากกลุ่มต่างๆนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีดีมากๆเลยนะคะที่ทางสหกรณ์จังหวัดนะคะได้ให้โอกาสสหกรณ์บริการชุมชนตำบลอุ่มเม่าได้มาเป็นพี่เลี้ยงโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั้งสี่แห่งในจังหวัดนครพนมก็ขอขอบคุณนะคะทางด้านสหกรณ์จังหวัดนครพนมนะคะแล้วก็โรงเรียนตชดทั้งสี่แห่งนะคะที่ได้ไปมาหาสู่กันเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันในด้านที่จะพัฒนาเยาวชนต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับก็แต่นี้ก็ต้องสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนมนะครับ ต้องขอขอบคุณสหกรณ์บริการชุมชนตำบลอุ่มเม่านะครับ ที่ยินดีที่จะมาเป็นสหกรณ์พี่เลี้ยงให้กับกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตามโครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนะครับ ที่ประสานงานการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับคณะสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสหกรณ์จังหวัดนครพนมนะครับ ที่ดำเนินกิจกรรมสหกรณ์มา ซึ่งคณะทีมงานเนี่ยก็ได้มาติดตามการดำเนินงานตลอดตลอดปีตลอดนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับนะขอบคุณครับ
ครับ